สวัสดีค่ะ ช่องพี่พิมพ์สตอรี่นะคะ ในยามเย็นนะคะ อากาศก็อบอ้าวมา2 วันแล้วนะคะ วันนี้ดูแล้วก็ท้องฟ้าร้อนจริงค่ะ แต่ก็คงจะไม่มีฝนตกนะคะ ก็มาเก็บภาพข้างถนนนะคะ ดอกหญ้าข้างถนนค่ะ นี่เจ้ามะกรูดก็ขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะมะกรูดค่ะ ยามเย็นนะคะ มารดน้ำต้นไม้ มาเก็บภาพดอกหญ้าข้างทางนะคะ ตะวันกำลังจะรับขอบฟ้า หญ้าขึ้นไวมากค่ะ ที่ฝนลงแป๊บหนึ่งว่าจะเอาพลาสติก ไอ้ผ้าใบที่ขาดขาดนะคะ พอดีก็ยังไม่ได้ทำเลยหญ้าก็ขึ้นแล้ว นี่ค่ะ พอพี่พิมพ์ขึ้นมาเขาก็จะตามนะคะ มาหาหญ้ากินนะ ธรรมชาติของน้องเหมียวนะคะ สามสีค่ะ ไม่มี ธรรมชาติของน้องแมวนะคะ กินหญ้า คงปวดท้องเขา กินหญ้าเหรอคะ สามสีกินหญ้าเหรอคะ หาหญ้ากิน ระวังรถมะกรูด เจ้าสามสีค่ะ พี่พิมพ์ก็นั่งถ่ายภาพดอกหญ้าอยู่ เจ้ามะกรูดกันเนาะ มะกรูดอย่าทำน้องนะ โอ้โห ข้างหลัง ลำพังพี่พิมพ์ไม่ขึ้นเขาก็จะไม่ขึ้นนะ เขาระวังตัวอยู่ ที่ว่าเจ้าขาวหมาโรงงานชอบรังแกเขา ชีวิตก็มีน้องหมาหนึ่ง น้องแมวหนึ่งข้ามถนนไปแล้ว ยามเย็นค่ะ ลมพัดเบาๆนะคะ หญ้าไหวเอง ธรรมชาติชนบทนะคะ ระวังรถลูก ระวังรถนะ สามสีระวังรถลูก ระวังรถลูก เดี๋ยวจะกระโดด เห็นรถแล้วตกใจ เดี๋ยวต้องอุ้มเข้าบ้านแล้ว พิมพ์ต้องอุ้มเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวเขาตกใจ มาลูก เออ มาแล้ว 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 กลัวรถเหมือนกันนะ เขากลัวรถเหมือนกัน เขาก็ระวัง ว่าไงลูก เดี๋ยวพี่พิมพ์ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่าน ลมพัดเบาๆ